ขอบคุณคุณแม่พาออนนะคะ มีแตงโมให้เด็กไหมมีค่ะคุณแม่ มีจ๋าแม่จ๋าอ๋อติดกันเลยใช่นะคะ ปู <laughs> หิวหิววันนี้ปู่ไม่ได้ไปร้าน ไม่มีอะไรกินเลยวันนี้ปู่ของเรา มีแต่ต้นกล้วย เหลือกี่ถุง เหลือมันเหลือเยอะอยู่คุณแม่ แต่ว่าในรถไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ร้านอยู่ใกล้ๆเอง หญ้า12ถ้าเราเพิ่มหญ้า12อีก แม่เอาแตงใช่ไหมแตงมีเยอะอยู่ค่ะแม่ ขอบคุณแม่บีนะคะตอนนี้โอเคเดี๋ยวนับไม่ถึง ประมาณ 5-6 ถุงเลยค่ะคุณแม่ แม่หน่วยประมาณ 5-6 ถุงจ้ะในรถเฉพาะแตงโมนะคะ ตาใหญ่ก็ไม่ค่อยสบาย โอ้ยนะคะแบบ ปู่ไม่ได้ไปร้านนะคะแม่ไม่ได้ไป ลงของคุณแม่บีด้วย12น่าจะประมาณ 5-6 ถุงนะคะแม่หน่วยจ๋า กราบขอบพระคุณนะคะคุณแม่พาออนคุณแม่บี2นะคะเมตตาย่ามาฝากปู่ของเรานะคะ ขอบพระคุณนะคะแม่จ๋ากราบขอบพระคุณค่ะ เดี๋ยวไปดูให้นะคะแม่หน่วยแป๊บนึง เมตตาแตงโมหวานๆให้ปู่ได้นะ เดี๋ยวปู่เหน็บหญ้า3ถุงว้าวหญ้าไม่ถึง60นะคะคุณแม่เดี๋ยวนับหญ้าแป๊บหนึ่ง มันรัชตะนี่หลังนี้เลยนะคะติดกัน ปู่คงหิวขอบคุณค่ะแม่หน่วยจ๋า ถ้าลองนับหญ้าหน่อยว่าเหลือเท่าไหร่ ลงบ้านนี้เลยนี่ เมื่อกี้ตอนแรกเหลือ48 12 48ลบ12เหลือ36หญ้าเหลือประมาณนี้นะคะไป ของปู่2ถุงหญ้า60ว้าว หญ้ามีไม่ถึงอ่ะแม่หนุ่ย ขอติดออเดอร์เป็นพรุ่งนี้ได้ไหมคะแม่หนุ่ยจ๋า <laughs> งั้นลงหญ้าของงั้นลงของปู่ก่อนเนาะ ของรัชตะพรุ่งนี้ได้ไหมจ้าแม่ เอาลงให้ปู่ก่อนไหม พอไหมไม่อ๋อ เดี๋ยวนับหญ้าใหม่แป๊บหนึ่งนะคะแม่จ๋า เอาที่มีนะคะ เพราะหญ้าทั้งหมดน่าจะมีประมาณ30กว่ามัดนะคะแม่ เดี๋ยวให้ทาโร่นับแป๊บหนึ่งนะคะหญ้าประมาณ30กว่ามัด30กว่ามัดพรุ่งนี้ค่อยสั่งใหม่จ้าแม่ขอบพระคุณค่ะ เพราะว่าหญ้าเราจะเหลือ บ้านยายสมใจ เผลอๆจะเดี๋ยวนับใหม่ก่อนนะ <laughs> แบ่งกันครึ่งเดี๋ยวแม่นับก่อนเหลือยายสมใจกับอันนั้นคนละ12
12เป็น24
24แล้วก็บ้านวันดีก็12 36เดี๋ยวแม่นับของจริงก่อน
36
เพราะว่ากลัวว่าพอตัดยอดผิดโอเค36มีไม่เยอะนะคะแม่น่าจะเหลือนิดเดียว เมียว เมียวเมียวเมียว
36เนาะ
ใช่36
นับออกก่อน
นะ แมวตาใหญ่นะนี่ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ปู่เอาเป็นอะไรเอาแตง2ถุงนะคะเดี๋ยวเอาแตงให้ปู่ก่อนนะแม่ อาคารตั้งกล้องด้วย แบตก็จะหมด เพราะแบต 4% เดี๋ยวแป๊บเด้อนะคะเอา power bank แป๊บหนึ่งนะแม่ เป็นไรลูก หิวเหรอ ฮะ เป็นไรละเหมียวหิวเหรอเหมียว มีแตงลูกใหญ่นะคะเดี๋ยวทุบ ไม่มีมีด เป็นไร หิวข้าวเหรอ อาปู เดี๋ยวแมวแมว ลูกมันใหญ่แม่ต้องทุบอ่ะ โอ้ แม่หน่วยยามันมีแค่24มัดแล้วให้ปู่ก่อนนะคะคุณแม่ แม่จ๋า ปู่ไม่เหน็บหญ้า คุณแม่หน่วยหญ้ามีแค่24มัดไม่ถึง36หญ้า24นะคะ แม่ให้ปู่หมดเลยไหมหรือว่าแบ่งคนละครึ่ง รวมยอดให้แม่ที่เอฟเขียวโอเคจ้า ทะโลแบ่งให้บ้านโน้น12มัด แบ่งให้บ้านโน้น12มัดก็แตงโม2ถุงมาราชตะ ไว้ตรงนั้นแหละเรียกเขาเดี๋ยวไปถ่าย
แบ่งทีละ12 มัด
12มัด
ต่อเฟรมนะ
แล้วก็แตงโม2ถุง ปู่มีคนโยนหญ้าให้บ้างไหมนี่ทั้งวัน ให้ปู่งั้นให้ปู่แต่เราไม่ต้องแบ่ง ให้ปู่หมดเลย
ไม่ได้ทำอะไร
ของมัชตะพรุ่งนี้นะคะคุณแม่ เพิ่มแตงโมเอาหญ้ามาโยนให้ปู่อีก เอาหญ้ามาโยนให้ปู่อีก ขอบพระคุณนะคะแม่หน่วยจ๋าขอบพระคุณคุณแม่พาโอนนะคะแตงโมก็โยนมาให้แล้วนะคะคุณแม่ เอาบ้านเอาหญ้าให้ปู่เอาแตงให้รัชตะโอเคค่ะ รัชตะแตง2ถุงนะคะ เพิ่มเติมผลไม้ให้ปู่ได้นะคะโอ้ยหมดแล้วล่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่หนุ่ยนะคะเมตตา ย่าเมตตาแตงโมให้ปู่แม่แกของเรานะคะขอบพระคุณนะคะแม่จ๋ารวยๆปังๆสุขภาพแข็งแรงนะคะขอบพระคุณค่ะ อยู่ไหมปู่ อุ้ยได้ยินเสียงเคี้ยวหญ้าไหมแม่ ไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปบ้านพี่จ้า ดีๆค่ะคุณแม่พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้พี่ตู ไปนะคะไปแล้วเด้อปู่ ไปบ้านรัชตะนะคะแตง2 ถุงใช่ไหมคะคุณแม่ นะคะ ของไว้นี่เด้อ แตงโมบ้านรัชตะ
ฮะ
แตงโมบ้านรัชตะ2 ถุงจากคุณแม่หนุ่ย
แตงโม2 ถุง
มีไหม นี่กี่ถุง นี่ไงถุง
เอา
2 ถุง เอาไปให้เขาหน่อย
เอาไหน
นี่ไง2 ถุง
กี่ที
นี่นะคะบ้านรัชตะ
โทรศัพท์ตก
โอ้ย โทรศัพท์ตก เราถ่ายถือคลิปมาถ่ายรูปหน่อยหันหน้ามา กราบขอบพระคุณคุณแม่หนุ่ยเมตตาแตงโมมาฝากนะคะน้องรัชตะนะคะขอบพระคุณค่ะ โทรศัพท์ตก